หิมะตกตอนเช้าอีกแล้วนี่ ขาวโพลนเลย สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าตื่นเช้าไปทำงาน กับหิมะตกปล่อยๆดูดิขาวโพลนเลย ขาวไปหมดเลยจ้ะ ไปทำงานอีกแล้วกับหิมะ ดู น้องจ๋าดูรถ รถชุบแป้งทอดอีกแล้วนี่ ดู รถชุบแป้งทอดจ้ะพี่น้อง นี่จ้าเช้าไปทำงานกับหิมะ ดูสนามหญ้า ขาวโพลนหมดเลย
Ich möchte nicht mehr drauf.
Schau wo Auto. Schatz. Wo ist Auto, Schatz. ถ้ารถจอดข้างนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่สามีไปส่ง เพราะว่ารถ บัสรถบูธ รถบัสไม่วิ่ง จ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิมาเตรียมหมักหมูไว้จะเฮ็ดกับข้าวไปเฮ็ดงานนะพี่น้องจ๋า เฮ็ดหมักหมูใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่ อ่า ปาปริก้า ผงปาปริก้าพี่น้องจ๋า เตรียมอาหารไปเฮ็ดงานมื้ออื่น หมักหมูไว้จ้ะ มาใส่ นี่ก็พริกไทยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ ผงปาปริก้า พริกไทย และน้ำมันหอยใส่เกลือพี่น้อง แล้วก็ คนละลายให้เข้ากันนะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำ ปรุงรส ตามใจชอบนะพี่น้องจ๋าแล้วก็ สิ ก็สิมาหั่นหมูจ้ะ หมูก็ซื้อเป็นแบบ ซื้อเป็นแบบแพ็คมาจ้ะพี่น้องแบบนี้จ้ะ เราก็สิเขาก็ได้หั่นมาให้แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นยาวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ จะมีกระดูกหมูติดหน่อยหนึ่ง พอคั่นให้มันเข้ากันแล้วคั่นจนน้ำแห้งแล้วพี่พี่น้อง น้ำแห้งแล้วฉันก็สิใส่ถุง ใส่ถุงไว้นะพี่น้องจ้าใส่ถุงแช่ช่อง แช่ ตู้เย็นไว้แล้วมื้ออื่นก็สิมาทอดจ้ะ แล้วจะมาหมักโครง ซี่โครงหมูต่อจ้ะพี่น้อง ทำทีเดียวก็ทำให้หมักไว้เยอะๆ ไปกินหลายวันนะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะเฮ็ดบ่เป็นก็หัดเฮ็ดพี่น้องจ๋า นี่แหละ อยู่ต่างแดน ก็ต้องอยากกินหยังก็ต้องหัดเฮ็ดพี่น้องจ๋า